เมื่อได้ทราบข่าวว่าจะมีตู้พระราชทานมา ต้องบอกเลยนะว่าลึกๆเนี่ยมันเหมือนฟ้าประทานมา ดีใจว่าไม่ใช่ทำโดยลำพังเนาะยังมีคนเห็นนะว่าทีมงานลำบาก พระองค์ท่านส่งมาให้ แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำงานโดดเดี่ยว พระองค์ท่านยังเห็นความลำบากของพวกเราอยู่ มันเป็นแรงบันดาลใจไงให้เราอยากทำงานอยากทำต่อเพื่อประชาชน
มีความภาคภูมิใจ ปลื้มปริ่มใจ และดีใจมากที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย อยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ค่ะ ความทุกข์ความลำบากที่พวกเราประสบกับโรคระบาดนี้ อยู่ในสายพระเนตรพระกรรณของพระองค์ ท่านทรงพระเมตตาพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อมานะคะ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ข่าวปลอมที่เกิดขึ้นคนโพสต์จะต้องเป็นคนพิสูจน์ตามกฎหมาย ไม่ใช่ว่าจะโพสต์อะไรก็โพสต์ได้จะโพสต์อะไรก็โพสต์ได้ จะใส่ข้อความอะไรก็ใส่ได้จะโจมตีอะไรก็ใส่ได้ฉันเชื่อว่าฉันใส่ได้ความเชื่อของคุณต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ทั้งนอกและในประเทศ ซึ่งขณะนี้ไปกระทำความผิดลักษณะแบบนี้ไปหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในสหรัฐอเมริกาสถานทูตสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้เลยนะครับ สหรัฐอเมริกาก็จะดำเนินคดีตามข้อหาข่าวปลอมท่านผู้ชมคอยดูนะฮะ ในประเทศอังกฤษสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมันและรัสเซีย มีกฎหมายเหล่านี้หมดแม้กระทั่งประเทศจีนจีนนี่เล่นหนักเลย จีนจัดหนักเลยไม่ใช่ธรรมดา นะครับพวกสร้างข่าวปลอมโจมตีประมุขของรัฐโจมตีประเทศนะยกย่องประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่เอาไว้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงหลายคนตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัย นะครับมานานหลายวันหลังจากที่เกิดกลุ่มขึ้นมาปวินนะซึ่งเป็นด็อกเตอร์เป็นอาจารย์อยู่ สถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงตงเฉียงใต้แล้วเขาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเขามีพฤติกรรมแปลกๆเป็นตุ๊ดเป็นเกย์ของเขาเนี่ยแต่ก็พฤติกรรมแปลกๆของเขาก็ไม่ได้แปลกแผกอะไรนะแบบไม่ได้หมายความว่าไปเหยียดผิวหรือว่าไปเหยียดในส่วนของ เพศที่สาม นะแต่เขาก็จะมีพฤติกรรมแปลกๆในการโจมตีสถาบันที่ผ่านมานะครับมีคนไปสัมภาษณ์เขานะบอกว่าทำไมเขารอดมาตราหนึ่งหนึ่งสองปวินก็บอกว่าเขายังคงให้การสนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ นะครับปวินนะโดยส่วนใหญ่เชื้อสายไทยแต่โดยส่วนใหญ่ทำงานอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีการรัฐประหารแล้วก็มีการออกหมายเรียก ปวินให้มารายงานตัวปวินก็หลบหนีต่อมาก็ถูกออกหมายจับเมื่อการรัฐประหารยกเลิกไปนะครับปวินก็กลับประเทศไทยได้นะปวินก็ตั้งกลุ่มขึ้นมา Royal List ขึ้นมาทำการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์อ้างอิงโน่นนี่นั่นนะครับร่วมมือกับสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ร่วมกับแอนดรูฮะอดีตผู้สื่อข่าวของรอยเตอร์ที่ถูกไล่ออกจากรอยเตอร์นะครับก็มีการปล่อยข่าวอย่างมากเลยบอกว่าเรื่องของประวัติ นะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ว่าไม่จบการศึกษา <coughs> นะครับแต่ปรากฏว่านะทำอะไรไม่จบการศึกษาทำไมนะเป็นวุฒิการศึกษาปลอมโน่นนี่นั่น คนก็มาถามมันจริงหรือเปล่า ผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ยท่านผู้ชมนะ ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามหาราชเนี่ยนะครับ ท่านได้สวรรคตมาหลายปีแล้ว สวรรคตด้วยวัยชรา ในวันสวรรคตในช่วงสวรรคตนะครับ องค์การ นะฮะ สหประชาชาติ สหภาพยุโรป เอเชียนะครับและทั่วโลกต่างชมเชยการทำงานของพระองค์ท่าน และมีการจัดตั้งวันดินแห่งชาติ นะครับยกย่องพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทำนั่นคือต่างประเทศทั่วโลกเลยนะ ปัจจุบัน นะครับมีนักข่าวที่โดน อดีตนักข่าวที่โดนไล่ออกจากรอยเตอร์โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสอง คือหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเนี่ย อ้าง เอกสารปลอมขึ้นมานะครับทำเอกสารปลอมขึ้นมาใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัว ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่แอนดรูว่าเป็นจริงอย่างกลุ่มของ ปวินที่เขาตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มร้องเพลงเอาเพลงสรรเสริญพระบารมีไปร้อง ทำตัวเป็นตัวตลกนะครับ ถ้าเป็นจริงเนี่ย นะครับแสดงว่าสหภาพยุโรปนะครับแสดงว่า ยู เอ็น สหประชาชาตินี่โง่นะ ไปยกย่องคนผิด แต่ถ้าไม่จริง ไอ้คนที่เชื่อ คนเหล่านั้นเป็นคนโง่ นะครับ บางคนถามว่าแล้วทำไมไม่ออกมาพูดไม่ออกมาพิสูจน์ ไม่เห็นมีความจำเป็นต้องพิสูจน์อะไรเลย นะครับ คนที่ต้องพิสูจน์คือคนที่ต้องเอามาโพสต์ปรากฏว่าคนที่เอาไปโพสต์ข้อความลักษณะหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ นะครับกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ในกลุ่มของปวินถูกแจ้งความดำเนินคดีไป สามถึงสี่ รายบางคนมีเป็นแสนเลยนะครับผมเป็นหนึ่งในนั้นผมก็เข้าไปดูผมก็ทำ user บางอันเข้าไปนั่งดูไปนั่งดูเลยไปนั่งดูประวินไปนั่งดูขบวนการต่างๆและเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งตำรวจทหาร และฝ่ายความมั่นคงก็เข้าไปดูโดยส่วนใหญ่คนไทยเข้าไปดูดูว่ามึงจะทำอะไร นะครับผมก็ดู ดูพฤติกรรมของเขาว่าที่เขาบอกว่าโอ๊ยเขาจงรักภักดีจะต้องผมไปดู ใครใส่ร้ายปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐดำเนินคดีตามกฎหมายตอนนี้ดำเนินคดีไปแล้วทั้งหมดสี่รายตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เพราะโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จหนึ่งในนั้นก็คือเรื่อง กล่าวหาในหลวงรัชกาลที่สิบและรัชกาลที่เก้าด้วย ตามกฎหมายเป็นหน้าที่ของใครที่ต้องพิสูจน์เป็นหน้าที่ของผู้ที่เอาไปโพสต์ในเผยแพร่ในคอมพิวเตอร์จะต้องเป็นผู้พิสูจน์ตามกฎหมาย พิสูจน์ที่ไหนบนศาลพรบคอมพิวเตอร์เป็นอะไรอาญาแผ่นดิน นั่นหมายความว่าคุณต้องเอาหลักฐานไปพิสูจน์ให้ได้ ว่าที่คนมีการกล่าวหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนั้น เป็นจริงหรือไม่ถ้าเป็นจริงคุณก็รอดถ้าไม่เป็นจริงคุกรออยู่ข้างหน้า ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาอยู่เสมอ บอกว่าการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เป็นการกระทำความผิดที่ง่ายจับกุมที่สุดง่ายที่สุดดำเนินคดีง่ายที่สุดเพราะมันมี ไอ พี มีที่อยู่มีกล้องวงจรปิดสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้ในทันที ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศ เป็นไงพูดได้สามวัน มีการออกหมายจับเลย ในขณะที่คนเหล่านั้นกำลังหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอยู่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินีนาถได้ทำสิ่งเหล่านี้ครับ
เมื่อได้ทราบข่าวว่าจะมีตู้พระราชทานมาต้องบอกเลยนะว่าลึกๆเนี่ยมันเหมือนฟ้าประทานมา ดีใจว่าไม่ใช่ทำโดยลำพังนะยังมีคนเห็นนะว่าทีมงานลำบากพระองค์ท่านส่งมาให้แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำงานโดดเดี่ยวพระองค์ท่านยังเห็นความลำบากของพวกเราอยู่มันเป็นแรงบันดาลใจไงให้เราอยากทำงานอยากทำต่อเพื่อประชาชน
เมื่อได้พระราชทานห้องตรวจหาเชื้อมาแล้วเนี่ยทำให้พวกเรารู้สึก
ประเทศเลยโรงพยาบาลต้องเตรียมอย่างอื่นเช่นปรับปรุงกายภาพของโรงพยาบาลทั้งหมดเลยกำหนดจุดคัดกรองและสิ่งที่สำคัญมากก็คือกระบวนการตรวจหาเชื้อในการคัดกรองผู้ป่วยอยู่ดีนี้ก็มีความปลอดภัยมากเราจะต้องใช้ ตลอดเวลาในการคัดกรองมันก็จะเป็นประโยชน์กับเรามาก
การได้ห้องตรวจลักษณะนี้มาก็ทำให้การตรวจผู้ป่วยเนี่ยทั้งในผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในเนี่ยสามารถทำได้ครบวงจรแล้วก็สะดวกมากขึ้นแม้ว่าสถานการณ์โควิดจะเริ่มคลี่คลายลงแล้วเนี่ยห้องนี้เนื่องจากเป็นห้องความดันลบเนี่ยเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับพวกโรคทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นการเก็บเสมหะตรวจวัณโรคหรือว่าการตรวจหาเชื้อไข้หวัดใหญ่ที่เป็นโรคที่ประจำถิ่นของบ้านเราที่มีประจำทุกปีก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ระยะยาวไปเรื่อยๆเลยครับ
มีความภาคภูมิใจ ปลื้มปริ่มใจ และดีใจมากที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย อยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ค่ะ ความทุกข์ความลำบากที่พวกเราประสบกับโรคระบาดนี้ อยู่ในสายพระเนตรพระกรรณของพระองค์ ท่านทรงพระเมตตาพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อมานะคะ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
จังหวัดนครปฐมเรานะครับก็มีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า มาเป็นรายแรกๆของประเทศไทยวันนี้นะครับเรามีผู้ป่วยที่ยืนยันทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คนนะครับทางโรงพยาบาลนครปฐมเป็นโรงพยาบาลหลักที่ให้การรักษาผู้ป่วยทั้ง ยี่สิบสาม คนซึ่งบัดนี้ได้ หายดีกลับบ้านกันได้ทุกคนแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดี
ภารกิจของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐมที่เราจะดูแลเฝ้าระวังโรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้นะครับเราจะมีการตรวจเชิงรุกเพื่อจะค้นหาในกลุ่มอาชีพเสี่ยงที่ให้บริการสาธารณะของจังหวัดนครปฐม
บุคลากรการแพทย์ของโรงพยาบาลนครปฐมมีความเต็มใจที่จะดูแลผู้ป่วยนะคะยิ่งเราได้รับตู้ Modular Swab Unit ในครั้งนี้นะคะเรามีกำลังใจที่จะดูแลประชาชนให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
เราในฐานะเป็นประชาชนชาวนครปฐมคนหนึ่งนะคะแล้วก็มาได้ใช้บริการที่โรงพยาบาลนี้ก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเป็นอย่างยิ่งก็ขอกราบถวายบังคมใต้เบื้องพระยุคลบาทนะคะขอให้พระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
นี่คือสิ่งที่พระเจ้าแผ่นดินของประเทศไทยทำยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญไม่ต้องมาโต้เถียงไม่ต้องมาพิสูจน์ นะครับ ใครจะโพสต์ก็ว่าไปคุณก็มีหน้าที่ไปพิสูจน์บนศาล เจ้าที่ของรัฐมีหน้าที่ต้องดำเนินการ ไม่ได้เป็นหน้าที่ของพระมหากษัตริย์ไม่ต้องไปแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองหมิ่นพระมหากษัตริย์แจ้งแค่เฉพาะพรบคอมพิวเตอร์ว่าคุณบิดเบือนข้อเท็จจริงและเป็นข่าวปลอม เมื่อโดนแจ้งข้อกล่าวหาปุ๊บคุณก็ไปพิสูจน์บนศาลนะมอบตัวว่าไปตามกระบวนการ ผิดว่าไปตามผิดถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่คุณโพสต์เป็นความจริงคุณก็รอดไม่มีอะไร แต่ถ้าคุณพิสูจน์ไม่ได้ว่าสิ่งที่คุณโพสต์ไม่เป็นความจริงคุณต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย นี่คือสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเป็นสากลในสหรัฐอเมริกาได้มีการออกกฎหมายโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เล่นงานสื่อโซเชียลมีเดียนะครับทุกประเภทเพิ่งลงนามมา ที่เรียกว่าข่าวปลอมหรือ fake news นี่ไงฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นหมิ่นพระบรมเดชานุภาพสิ่งนี้คือ fake news หรือข่าวปลอม นะครับ ข่าวปลอมที่เกิดขึ้นคนโพสต์จะต้องเป็นคนพิสูจน์ตามกฎหมาย ไม่ใช่ว่าจะโพสต์อะไรก็โพสต์ได้จะโพสต์อะไรก็โพสต์ได้ จะใส่ข้อความอะไรก็ใส่ได้จะโจมตีอะไรก็ใส่ได้ฉันเชื่อว่าฉันใส่ได้ความเชื่อของคุณต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ทั้งนอกและในประเทศ ซึ่งขณะนี้ไปกระทำความผิดลักษณะแบบนี้ไปหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในสหรัฐอเมริกาสถานทูตสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้เลยนะครับ สหรัฐอเมริกาก็จะดำเนินคดีตามข้อหาข่าวปลอมท่านผู้ชมคอยดูนะฮะ ในประเทศอังกฤษสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมันและรัสเซีย มีกฎหมายเหล่านี้หมดแม้กระทั่งประเทศจีนจีนนี่เล่นหนักเลย จีนจัดหนักเลยไม่ใช่ธรรมดา นะครับพวกสร้างข่าวปลอมโจมตีประมุขของรัฐโจมตีประเทศนะยกย่องประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่เอาไว้ ประวิน นะฮะเป็นนักวิชาการอ้างว่าเขาสามารถได้รับสิทธิ์ในการปกป้องทางวิชาการแต่สิทธิ์นั้นจะต้องอยู่บนพื้นฐานพื้นฐานของความจริง ประเด็นคือสิ่งที่ประวินทำนั้นคือความจริงหรือไม่น่าสนใจ นะครับการตั้งกลุ่มขึ้นมาบอกโอ้ยมีคนไปเข้าอยู่เยอะตั้ง สามสี่ แสนคนคือใน Facebook ผมนะ มีคนตามอยู่ประมาณ สามแสน ใน YouTube ผมเนี่ยมีคนตามอยู่ประมาณ ห้าแสน รวมทุกช่องแล้วก็มีประมาณสักล้านกว่าคน นะครับนั่นหมายความว่าผมจะไปบ้าเห่อตามกองเชียร์กองเชียร์ว่าอย่างนั้นก็จะต้องเอาแบบนั้นไม่ใช่มันยืนอยู่บนความจริง นะครับความจริงคืออะไร นะครับ สิ่งเหล่านี้ผมเรียนหุ้นส่วนเรียนท่านผู้ชม นะครับ ให้ตรวจสอบข้อมูลข่าวสารให้ดี การแจ้งข้อกล่าวหาคนเหล่านี้นะหลังจากที่มีการนำเสนอข่าวนี้ขึ้นมาก็มาลุมด่าใน Facebook ก็ด่าก็ด่าสินะฮะแต่ใครหมิ่นพระบรมเดชานุภาพปุ๊บ เจ้าที่แจ้งข้อกล่าวหาท่านผู้ชมคอยดูนะฮะเดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม มีคน inbox มาถามผมว่าทำไมมีการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเยอะในช่วงนี้มีการหมิ่นสถาบันเยอะผมบอกดีแล้ว เดี๋ยวก็รู้ดำรู้แดงไม่นานก็โดนแจ้งข้อกล่าวหา เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลเท่านั้น รัฐบาลนิ่งเฉยไม่ได้เพราะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลผมเขียนบทความไปนานแล้ว ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ารัฐบาลต้องรับผิดชอบ หนักด้วย และผมเรียนย้ำไว้นะครับมีคนปลุก เรื่องของอันโตนิโอกัมชี่บอกว่าต้องใช้ทฤษฎีกัมชี่มาต้องใช้ทฤษฎีของคาร์ลมาร์กมา ต้องรุกฮือเปลี่ยนแปลงประเทศในช่วงข้อต่อ สงครามที่เรียกว่าสงครามไวรัส เห็นไหม เลวและยำไม่ปกติผมไม่ค่อยด่านะ มากระทำในประเทศในสถานการณ์ที่ประเทศวิกฤตโลกวิกฤตเพื่อหวังประโยชน์ของตัวเองโดยอ้าง democracy หรือประชาธิปไตย ทั้งที่ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยอ้างประชาธิปไตยต้องเป็นประชาธิปไตย ทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมเป็นวาทกรรม ของวาทกรรมของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทั้งนั้น เรื่องของปวินตั้งกลุ่มเดี๋ยวรอฮะเดี๋ยวรอ นะจบแค่นี้ไม่ไม่จบปวินบอกว่ามหาวิทยาลัยไม่เห็นว่าอะไรผมเลยมหาวิทยาลัยที่ผมอยู่ก็ทำได้ผมไม่เดือดร้อนผมไม่ได้กลับประเทศดีแล้ว ดีแล้ว ผมก็อยากเห็นเหมือนกัน ว่าญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากหมดโควิด สิบเก้า แล้วจะคุ้มครองปวินได้นานเท่าไหร่ นะครับญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ย เขาจะทำอย่างไร กับคนที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งในญี่ปุ่นก็มีปัญหาเดียวกัน ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ผมก็อยากรู้ผมขอดูในฐานะผู้ชมและผมขอดูใจพลเอกประยุทธ์ด้วย นะว่าพลเอกประยุทธ์ในฐานะที่ฐานะหัวหน้ารัฐบาลที่รับผิดชอบในเรื่องนี้จะทำอย่างไร มองในฐานะคนไทย ประชาชนคนธรรมดาที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สิ่งเหล่านี้ต้องเรียกว่าดูใจมัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริบโรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิระ พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทา สุขใจ